วิธีทำกิจกรรมนะคะ 1. วางกระดาษขาว แล้ววางแท่งพลาสติกสี่เหลี่ยมผืนผ้าบนกระดาษขาว จากนั้นลากเส้นแท่งพลาสติก 2. หาเส้นแนวฉาก และลากเส้นแนวฉากตรงขอบแท่งพลาสติก 3. วัดมุม 30 องศา 45 องศา และ 60 องศา ในแนวเดียวกับเส้นแนวฉาก 4. วางแท่งพลาสติกสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ตรงกับเส้นที่เราลากไว้ 5. ฉายแสงเลเซอร์ให้ตรงกับเส้น 30 องศา ที่เราวัดไว้ สังเกตแสงที่สะท้อนกับผิวของแท่งพลาสติก 6. ลากรังสีสะท้อนจากแสงที่สะท้อนกับผิวของแท่งพลาสติก 7. ทำซ้ำข้อ 5 ถึง 6 โดยเปลี่ยนมุมตกกระทบเป็น 45 องศา และ 60 องศา 8. ทำซ้ำข้อ 1 ถึง 7 โดยเปลี่ยนแท่งพลาสติกเป็นผิวสะท้อนเว้าและนูน แบบบันทึกผลการทดลอง คำถามท้ายกิจกรรม 1. รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน และเส้นแนวฉากอยู่ในระนาบเดียวกันหรือไม่ รังสีตกกระทบ รังสีสะท้อน และเส้นแนวฉากอยู่ในระนาบเดียวกัน เป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสง
ข้อที่ 2 มุมตกกระทบและมุมสะท้อนที่ผิวสะท้อนของแท่งพลาสติกเท่ากันทุกครั้งหรือไม่อย่างไร ตอบ เท่ากันทุกครั้ง เพราะตอนที่ฉายแสงเข้าไปที่มุมตกกระทบ มุมที่สะท้อนจะสะท้อนแสงออกมาเท่ากันกับมุมที่ตกกระทบ ข้อที่ 3 มุมตกกระทบและมุมสะท้อนที่ผิวสะท้อนนูนเท่ากันทุกครั้งหรือไม่อย่างไร ตอบ เท่ากันทุกครั้ง เพราะเมื่อเราฉายแสงเข้าไปจะสะท้อนแสงออกมาเท่ากัน ข้อที่ 4 มุมตกกระทบและมุมสะท้อนที่ผิวสะท้อนเว้าเท่ากันทุกครั้งหรือไม่อย่างไร ตอบ เท่ากันทุกครั้ง เพราะเมื่อฉายแสงเข้าไปที่มุมตกกระทบ มุมที่สะท้อนจะสะท้อนแสงออกมาเท่ากัน
กิจกรรมการหักเหของแสงนะครับ จุดประสงค์ครับเพื่อสังเกตและอธิบายการหักเหของแสงนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับมี 1 คือชุดกล่องแสงนะครับ 2 หม้อแปลงโวลต์ต่ำขนาด 12 โวลต์นะครับ 3 แท่งพลาสติกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ 4 ครึ่งวงกลมนะครับ ไว้สำหรับวัดมุมนะครับ 5 คือกระดาษขาวนะครับ
วิธีทำกิจกรรม 1. ต่อสายไฟจากกล่องแสงเข้ากับหม้อแปลงโวลต์ต่ำ 12 โวลต์ ใส่แผ่นช่องแสงที่ทำให้ลำแสงหนึ่งลำเข้ากับกล่องแสง 2. วางแท่งพลาสติกสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากล่องแสงโดยให้ด้านขุนทาบกับกระดาษขาว จำลำแสง ให้ทำมุมตกกระทบค่าหนึ่งที่ผิวด้านข้างของแท่งพลาสติก 3. สังเกตแสงที่หักเหในแท่งพลาสติก จากนั้นลากเส้นดินสอตามขอบของแท่งพลาสติกทั้ง 4 ด้าน บนกระดาษขาว ลากรังสีตกกระทบและรังสีหักเหในแท่งพลาสติก รวมทั้งรังสีหักเหที่เคลื่อนที่ออกจากแท่งพลาสติกสู่อากาศ 4. มุมตกกระทบในอากาศ เดลต้า 1 มุมหักเหในแท่งพลาสติก เดลต้า 2 มุมตกกระทบในแท่งพลาสติก เดลต้า 3 และมุมหักเหในอากาศเดลต้า 4 แล้วบันทึกผลลงในตาราง 5 ทำซ้ำข้อ 2 ถึง 4 โดยเปลี่ยนมุมเดลต้า 1 อีก 2 ค่า แล้ววัดมุมเดลต้า 2 เดลต้า 3 และเดลต้า 4 บันทึกผลลงในตาราง จากนั้นหาค่าของไซน์เซตา 1 ส่วนไซน์เซตา 2 และไซน์เซตา 3 ส่วนไซน์เซตา 4 บันทึกผลการทดลอง ทำท้ายกิจกรรม ค่าของไซน์เซตา 1 ส่วนไซน์เซตา 2 และไซน์เซตา 3 ส่วนไซน์เซตา 4 ที่ได้ทั้ง 3 ครั้งเท่ากันหรือไม่ ตอบใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน ข้อ 2 ค่าของไซน์เซตา 1 ส่วนไซน์เซตา 2 แตกต่างจากไซน์เซตา 3 ส่วนไซน์เซตา 4 อย่างไร ตอบไม่แตกต่างกันมากเนื่องจากมีค่าใกล้เคียงกันหรือเท่ากัน